ขอจบปัญหาด้วยการจากไปอ้ายจ๋าอย่าได้อาลัยขอไกลแม้ใจยังหัก น้องมันคนจนบ่ควรเดินบนถนนสูงสักแม่อายเพิ่นว่าบ่มัก สะพ้ายที่บ่มีหยัง ถอยห่างให้เขาผู้เดินเข้ามา สาสวยมีหน้ามีตา ไอ้มีท่าทีวาดหวัง กอดอ้ายบ่มีอุ่นอายที่ตัวถอยห่างน้ำตาน้องไหลทุกครั้ง เพราะการเหนี่ยวรั้งใจอาย ขอเดินจากไป แม้ใจหักอายเหลือเกินให้เจ็บที่น้องเผชิญส่งอายก้าวเดินสู่ความสดใส น้องเจ็บคนเดียวเพื่อให้หลายคนสุขใจ อดีตที่มีมากมายคงลบเลือนไปด้วยการเว ลา ขอจบปัญหาจบความหักเฮา จากนี้ให้อายกอดเขาสิบ่มีเงาน้องกันสายตา ขอเป็นความหลังมองอายเดินทางสู่ความเรื่องรา ใช้เจ็บจบทุกปัญหาส่งลายบอกลา ว่ายังหา
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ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 ทดสอบเช็คสวัสดีครับ อ่ะลองไปด้วยพูดไปด้วยครับวันนี้อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งวันครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะวันนี้มาดูอีกหนึ่งชุดที่ถือว่าลูกค้าสั่งจองเยอะครับชุดนี้วันนี้อัปเดต ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศยามเย็นๆอีกหนึ่งวัน สี่คูณสี่นะครับชุดนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบนานๆมีโอกาสได้มารีวิวให้ได้ชมกันนะวันนี้ครับชุดนี้เตรียมเดินทางไปที่ลูกค้าที่จังหวัดตราดครับจังหวัดตากครับอำเภอเมืองนะครับเตรียมเดินทางน่าจะลูกค้ามาให้ถึงวันจันทร์ครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงไปด้วยครับวันนี้ครับนี่นี่ครับสดๆทุกวันครับที่อุบลราชธานี นะครับกับชุด สี่คูณสี่ มาดูชุดนี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับมาดูหัวเครื่องชุดนี้ก่อนครับว่ามีอะไรกันบ้างครับนี่นะครับชุดนี้ลูกค้าสั่งจองเป็น บี บี สิบแปด นิ้วนะครับนี่สั่งจองเป็น บี บี สิบแปด นิ้ว นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วแม่อัด ยี่สิบ มิลแม่อัดแท้คุณภาพนะครับนี่แม่อัด บี วี สิบแปด นิ้วดอกเป็น สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับทั้งหมดสี่ใบครับเป็นแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เป็นรุ่นไว้สี่นิ้วนะครับ ไอ ดี สิบแปด Pro ทู ทั้งหมดสี่ใบเสียงกลางเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วครับลำโพงเป็นรุ่น หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อย วัตต์แหลมยูนิตคอม สี่สี่ network ในตัวแถมฟิลเตอร์ให้นะครับตัวนี้ก็จะมีชุดแขนโรงงานนะครับนี่เป็นชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนเนี่ยนี่ดูครับ สลักลูกปืนหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับนี่ลูกยางกันกลิ้งสีโจตันให้สวยนะครับนี่หูจับเหล็กเพจหลบฝนข้างหลังครับนี่เพจหลบฝนแต่พิเศษเราจะมี T-bar แขวนแถมให้ครับข้างล่างนี้เอาไว้แขวนตู้ลำโพงนี่คือแถมให้แล้วก็มีฟิลเตอร์แถมให้ด้านหน้านะครับมีมีฟิลเตอร์แถมให้ด้านหน้าสำหรับตัว ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วทั้งหมดสี่ใบนะครับแหลมยูนิตคอม สี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะสี่คูณสี่ระบบสายสิบเมตรนะครับระบบสายนี่ มีระบบสายชุดนี้สิบเมตรมาดูหัวเครื่องครับมาดูหัวเครื่องก่อนวันนี้ นะ โอ้วันนี้วันนี้หลากหลายชุดครับวันนี้ <laughs> มาดูหัวเครื่องนะครับ เนี่ยหัวเครื่องก็จะเป็นอ่าชุด ชุด power amp เนี่ย power amp นะครับ power amp ก็เป็น เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับ เอ็ม ที สี่พันแปด หนึ่งแท่นนะครับ สี่พันแปด หนึ่งแท่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่ครับนี่แล้วก็มี Equalizer หนึ่งตัวแล้วก็ cross หนึ่งตัว แล้วก็ไมค์ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้มีกระเป๋าให้เรียบร้อยครับกระเป๋าครบเซ็ตนะกระเป๋าครบเซ็ตนี้อีกหนึ่งชุดแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด แรง สิบสอง ยู สามฝามีฝาบนฝาหน้าฝาหลังนะครับแล้วก็มิกเซอร์เป็นรุ่นสี่ Channel สาม parametric ครับนี่ครับ นี่ครับสี่ Channel สาม parametric นะครับตัวนี้ นะครับนี่มีคอนมีคอเลเซอร์มีบลูทูธไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์เอฟเฟกต์หนึ่งร้อยโปรแกรมครบเซตนะครับมีสาม parametric นี่ครับนี่ นะครับครบเซตพร้อมใช้งานนะวันนี้โอ้ขณะนี้วันนี้ฝุ่นเยอะนิดนึงครับวันนี้ <laughs> นะครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับสี่คูณสี่ทั้งระบบ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบ สิบแปด นิ้วปะทะที่ดีหนึ่ง สิบสอง นิ้วอุปกรณ์ชุดเครื่องอุปกรณ์ต่างๆครบเซตพร้อมใช้งานนี่ไม่ลอยครับไม่ลอย ไม่ลอยสองตัวหนึ่งชุดครับรุ่นโปรหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับนี่โปรหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนี้ตัวนี้เสียงดีครับเสียงเสียงดีคือไมค์ที่เอามาขายคือต้องต้องต้องผ่านการได้ลองจากจากทางทางร้านแล้วก็ได้ออกงานจริงตรงนี้เอามาขายตัวนี้ ครับไมค์ลอยก็โปรหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับนี่จูนขึ้นได้เป็นรุ่นเสาหน้าตัวนี้เสียงดีตัวนี้เสียงดีเสียงหนาแล้วก็จูนขึ้นได้ข้อดีของไมค์จูนขึ้นได้คือเวลาไมค์มีปัญหาก็สามารถขึ้นแทรกก็สามารถสแกนขึ้นใหม่ได้ตัวนี้ครับ เปลี่ยนขึ้นใหม่ได้ทันทีวันนี้อ่ะก็ฝากชุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับลูกค้าจากอ่า ให้ส่งกับตัวนี้ไปที่จังหวัดตากชุดนี้นะครับนะครบเซตพร้อมใช้งานขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสี่คูณสี่
ต้อง
หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบครบเซต
ลาลาน้อง
พร้อมใช้งานเจอกันใหม่ครั้งวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์บรรยากาศยามบ่ายที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เดี๋ยวท่านไหนสอบถามหาป๋าต๋องเดี๋ยวพาไปชมแน่นอนที่แผนกงานตู้ลำโพงวันนี้ป๋าต๋องกับถุงปุ๋ยกลับมาแล้วที่แผนกงานตู้ลำโพงนะครับประมาณ วันสองวันครับป๋าต๋องกลับไปเยี่ยมบ้านสองวันกลับมาครับ พร้อมกระสอบปุ๋ยครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยแล้วกันนะครับสี่คูณสี่ทั้งระบบ หกหมื่นห้าพัน บาทเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ย่านแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วทิน ความจนมาบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินตาลุ่มจนน้ำตารินย้อนคำบินคนเขาเบาเย้ย ก็บอกเป็นอย่าง เห็นแฟนๆ